การรบเต็มรูปแบบวันแรกระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 เป็นอีกครั้งที่ทหารไทยแสดงศักยภาพที่เหนือกว่าทหารเขมรตอนเช้ามืดวันที่ 8 ธันวาคมการรบเปิดฉากขึ้นทหารเขมรลงมือก่อนตามแนวถนัดจนทหารไทยพลีชีพอย่างน้อย1นายทันทีบาดเจ็บอย่างน้อย3นายหลังจากก่อนหน้านี้1วันคือวันที่ 7 ธันวาคมมีการยิงปะทะกันช่วงสั้นๆหรือเป็นวันเสียงปืนแตกซึ่งก็มีทหารไทยถูกกระสุนบาดเจ็บไป2นายการรบเดือดเต็มเหนียวเริ่มขึ้นจริงๆวันที่ 8 ธันวาคมทหารไทยกับกัมพูชาสาดอาวุธใส่กันตลอดแนวชายแดนอีสานใต้ของกองทัพภาคที่ 2 กองทัพไทยจัดเซอร์ไพรส์ให้เขมรแบบไม่ต้องรำมวยหรือดูเชิงกันให้เสียเวลาด้วยการส่งเครื่องบิน F-16 ย่อนไข่แต่เช้ามืดวันจันทร์ที่ 8 ของฤดูหนาวถล่มที่หมายตึกกาสิโนเก่ารังของสแกมเมอร์ตรงช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนพังพินาศเนื่องจากการข่าวระบุว่าทหารเขมรใช้ตึกดังกล่าวเป็นที่เก็บอาวุธหนักและโดรนนอกจากนี้ยังยิงทำลายเสาแอนตี้โดรนของเขมรในพื้นที่พระวิหารและห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเปิดทางให้ฝูงบินโดรนของไทยบุกโจมตีได้สะดวกไหนๆก็ไหนๆทหารไทยยังกวาดล้างสวนมะม่วงหิมพานต์ของเขมรซึ่งรุกล้ำเส้นปฏิบัติการบริเวณช่องระยีทางทิศตะวันออกของช่องจอมและปฏิบัติการที่เฉียบขาดสุดๆก็เป็นทหารพรานทหารราบบุกตีฐานทหารเขมรบริเวณปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จนแตกพ่ายไปจากนั้นยึดตัวปราสาทคณากลับมาเป็นของไทยเราอย่างง่ายดายเกินคาดอีกสมรภูมิที่ทหารไทยทำได้อย่างเด็ดขาดคือการส่งโดรนไปทิ้งบอมทำลายกระเช้าหลังปราสาทตาควายซึ่งทหารเขมรใช้สำหรับลำเลียงกำลังพลยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารพร้อมกันนี้ก็ยิงถล่มเนิน 350 ซึ่งเป็นจุดสูงคมที่ทหารเขมรยึดเป็นชัยภูมิอันได้เปรียบซึ่งเป็นพื้นที่ทหารไทยยึดปราสาทตาควายไม่สำเร็จและมีทหารไทยสละชีพหลายนายในการรบหนก่อนและที่สะใจคนไทยมากๆก็เป็นการยิงปืนใหญ่หลายลูกถล่มข้างๆตัวปราสาทตาควายซึ่งทหารเขมรเข้าไปยึดไว้เป็นบังเกอร์จนเกิดมีข่าวออกมาว่าไทยถล่มระเบิดใส่ตัวปราสาทตาควายจนพังพินาศไปแล้วไว้ค่อยสร้างใหม่เมื่อจบสงครามต่อมากองทัพภาคที่ 2 ต้องออกมายืนยันว่ายังไม่ได้ยิงปืนใหญ่ทำลายปราสาทตาควายตามเสียงเชียร์ของคนไทยแต่อย่างใดอีกคลิปการโจมตีโดยทหารไทยที่สร้างความฮือฮาอย่างมากเป็นการยิงปืนปรสอย่างโคตรแม่นกระสุนตกใส่อนุสาวรีย์ม้าทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกองทัพกัมพูชาที่พระลานหิน 8 ก้อนจนระเบิดบึ้มเหลือแต่ซากม้าถือเป็นการตัดไม้ข่มนานพวกเขมรได้อย่างดี ไม่ใช่แค่กองทัพภาคที่ 2 ที่ตะลุมบอลกับทหารเขมร กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพาก็ไม่น้อยหน้า เปิดฉากโจมตีขับไล่ทหารเขมร บริเวณพื้นที่พิพาทคือบ้านหนองจันและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้ว แล้วข้ามไปยึดบ้านไพรจันทร์ฝั่งกัมพูชาไว้ได้ เนื่องจากตามแผนที่1:50,000 หมู่บ้านดังกล่าวถือเป็นพื้นที่อธิปไตยไทย ซึ่งกองกำลังบูรพาได้เคลื่อนรถหุ้มเกาะข้ามไปตึงพื้นที่เรียบร้อยจะเห็นว่าการรบครั้งนี้กองทัพไทยแสดงความพร้อมอยู่ก่อนแล้ว ที่จะจัดการกับเพื่อนบ้านน่ารำคาญอย่างเขมรด้วยปฏิบัติการทางทหารอันเฉียบขาด ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะท่าทีที่ชัดเจนของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแถลงเปิดไฟเขียวให้กองทัพจัดการภัยคุกคามนี้ได้เลย ไม่มีอาการยึกยึกยักยักเป็นมวยล้มต้มคนดู เหมือนตอนนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรขณะที่พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพันธ์เสนาธิการทหารบกกล่าวอย่างจับใจคนไทยว่ากองทัพบกจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเรา ส่วนเขมรก็ยังใช้สูตรเดิมแถลงข่าวด้วยเฟคนิวหวังแสดงตัวเป็นเหยื่อต่อชาวโลกโดยอ้างว่าทหารไทยยิงอยู่ข้างเดียวโดยที่ทหารเขมรไม่ได้ยิงตอบโต้เลยแม้แต่นัดเดียวสมราคาประเทศสแกมโบเดีย